Welcome to Education Podcast กับ EdTalk เปิดมุมมองโลกการศึกษา EdTalk เปิดมุมมองโลกการศึกษา รายการที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวประเด็นการศึกษาทั่วโลก เรามาแชร์ให้กับคุณผู้ฟัง สวัสดีครับ ผมภาครวงศ์อนุโรจน์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิทยาการคำนวณแล้วก็ Hour of Code นะครับ อยากจะเล่าเรื่องของ Hour of Code ให้ฟังสักก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่า Hour of Code เนี่ยคือกิจกรรมนะครับที่สนับสนุนให้เด็กๆ นักเรียนทั่วโลกเลยเนี่ยได้มาทดลองเขียนโค้ดหรือว่าเขียนโปรแกรมนะครับโดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้เป็นแผนการตลาดของเว็บไซต์ code.org นะครับ code.org เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกา โดยที่ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณฮาร์ดี้พาโทวีนะครับ คุณฮาร์ดี้เนี่ยเป็น immigration หรือว่าเป็นผู้อพยพจากประเทศอิหร่าน แล้วแกก็มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ แกเริ่มงานครั้งแรกที่เป็น software engineer ของ Microsoft หลังจากนั้นแกก็ออกมาตั้งบริษัทของตัวเองอยู่ 2-3 บริษัท แล้วก็มีคนมา take over ไป ทุกวันนี้แกก็เป็นนักลงทุน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีให้กับบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ ตอนปี 2013 นะครับ แกก็เป็นร่วมก่อตั้งนะครับสำหรับเว็บไซต์ non-profit ก็คือไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อการศึกษาชื่อว่า code.org นะครับ โดยที่เว็บไซต์เนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยก็อยากจะให้เด็กนักเรียนทุกคนในอเมริกานะครับ แกก็เริ่มที่อเมริกาก่อนว่ามีโอกาสได้เรียน coding หรือเรียนเขียนโปรแกรม เพราะเขามองว่าต่อไปนี้เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญ เป็นอาชีพที่สำคัญ เป็นเรื่องของการมีงานทำที่ดีในอนาคต เพราะว่าโลกเรากำลังขาดแคลน นักเขียนโปรแกรมเยอะมากนะครับ แล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสทดลอง เผื่อว่าจะชอบแล้วก็จะได้เป็นอาชีพในอนาคต เด็กที่ไม่มีโอกาส เด็กที่ทางบ้านอาจจะยากจนจะเป็นคนผิวสี ก็จะมีโอกาสหรือเด็กผู้หญิงที่อยากจะมีงานทำที่มีรายได้ทัดเทียมกับผู้ชาย ซึ่งยังมีความแตกต่างทางเรื่องรายได้ของเงินเดือนแบบนี้อยู่ เขาก็สนับสนุนให้ทุกคนได้มีโอกาสเท่าเทียมกันในการเขียนโปรแกรมนะครับ ทีนี้การทำเว็บไซต์ code.org ขึ้นมาเนี่ยแล้วอยากจะโปรโมทให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้ทดลองเขียนโปรแกรมให้ผู้บริหารนักการเมืองนะครับผู้มีอำนาจตัดสินใจในระบบเนี่ยได้เห็นความสำคัญแล้วเขาก็เริ่มต้นด้วยการเดินทางไปทีละรัฐทีละเมืองเพื่อจะไปเสนอกิจกรรมตัวนี้หรือไปเสนอแผนการนะครับให้โรงเรียนเนี่ยได้มีโอกาสสอน coding หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนนะครับมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ทีนี้เขาเลยคิดแผนการอันนี้ขึ้นมาที่เรียกว่า Hour of Code Hour of Code ก็คือเขาก็จะมีกิจกรรมที่อยู่บนเว็บไซต์ของ code.org นี่แหละ แล้วก็ให้ นักเรียนเนี่ยให้คุณครูให้นักเรียนเนี่ยมาทดลองเขียนโปรแกรมนะครับโดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับให้รู้จักว่า coding เป็นยังไง วิธีการเขียนโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ โดยที่ Hour of Code เนี่ยจริงๆ เริ่มต้นมาก็เริ่มต้นที่ code.org แต่ทีนี้หลังๆเนี่ยก็จะมี partner หรือว่ามีผู้ที่สนใจสนับสนุนอยากจะออกแบบกิจกรรม ออกแบบโปรแกรมเพื่อจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสทดลอง มันก็จะมีกิจกรรม Hour of Code ที่หลากหลายเยอะแยะมากเลย ถ้าเราไปที่เว็บไซต์ Hour of Code นะครับเราก็จะเห็นกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทดลองได้ พอเด็กนักเรียนได้ทดลองแล้ว เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขียนโปรแกรมมันก็ไม่ได้ยาก แล้วมันก็สนุกด้วย เพราะว่ามันมีโจทย์มีความท้าทายในการแก้ปัญหานะครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บคุณครูหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเด็กนักเรียนสนใจแล้ววันนี้ไปเรียนอะไรมา เอาไปนำให้ผู้ปกครองไปเล่าผู้ปกครองฟังนะครับ พาผู้ปกครอง มาทำกิจกรรม Hour of Code ด้วยกัน เขาจะได้มองเห็นภาพว่า coding มันคืออะไร แล้วก็หันมาสนับสนุนนะครับ อาจจะมาสนับสนุนอาจจะเป็นให้ผู้บริหารประเทศ ผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ผู้บริหารรัฐ ผู้บริหารเมืองเนี่ยให้เงินมาสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการเรียนการสอน coding ในโรงเรียนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เคยเป็นที่มาของ Hour of Code พอกิจกรรมตัวนี้มันประสบความสำเร็จนะครับ คนมี exposure หรือว่ามีโอกาสได้เห็นการเขียนโปรแกรม coding มากขึ้น เขาก็มีการสนับสนุนมากขึ้น จนปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือของอเมริกาเนี่ยแต่ละรัฐเขาก็จะมีหลักสูตรเป็นของตัวเอง ตอนนี้ทุกรัฐในอเมริกาเนี่ย มีการเรียนการสอน coding ในโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ Hour of Code เนี่ยมีการจัดกิจกรรมไปมากกว่า 1,000 ล้านครั้งมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานะครับ ของประเทศไทยเราเองเนี่ยเรื่องของวิทยาการคำนวณหรือว่าการเขียน coding เนี่ยก็มาเริ่มต้นเมื่อประมาณปี 60 ที่ผ่านมานี่เองไม่นานนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรใหม่ในประเทศไทยเรานะครับ สสวท เองก็เป็นคนตั้งต้น แล้วก็สพฐเองก็มีการปรับหลักสูตรวิชาวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยให้มี หน่วยการเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาเป็นว 4.2 นะครับเป็นวิทยาการคำนวณ ตัววิทยาการคำนวณเนี่ยก็สอนเรื่องของการ coding ด้วยอยู่ในนั้นเป็นส่วนหนึ่งเนาะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าวิทยาการคำนวณในของบ้านเราเนี่ยก็มีวิธีการเขียนหลักสูตรที่อาจจะแตกต่างจากประเทศอื่นนิดหน่อยนะครับแต่หัวใจสำคัญของวิทยาการคำนวณในประเทศไทยเราก็คือให้เด็กสามารถคิดแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นเป็นตอนนะครับสามารถที่จะใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มี ตระหนักรู้ถึงการใช้งานเครื่องมือทางเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยไม่เป็นภัยนะครับใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็รู้จักดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองจากภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งานเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของที่มาของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับของประเทศไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็มีวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับที่จะสอนให้เด็กใช้ คอมพิวเตอร์ให้เป็นนะครับ แต่ว่าพอเป็นวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยมันก็จะมีส่วนของเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการคิดเชิงคำนวณนะครับ หรือการ computational thinking นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของวิชานี้เลยก็คือเป็นการ สอนให้เด็กรู้จักแก้ปัญหาด้วยการคิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ทีนี้ความยากมันก็คือว่าเอ๊ะเราจะสอนยังไง เพราะว่าวิชานี้บังคับตั้งให้เด็กนักเรียนเนี่ยอยู่เรียนนะครับตั้งแต่ป .1 จนถึงม .6 เลยนะครับ ในสำหรับประถมต้นป .1 ป .2 ป .3 เนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมนะครับในการเขียนโปรแกรมที่เราสามารถจะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมแบบที่เราเรียกว่า unplug นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมโดยที่เราใช้บัตรคำสั่งบ้าง หรือว่าการเรียงลำดับในการแก้ปัญหาต่างๆ ให้เด็กรู้จักคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แยกแยะปัญหาแล้วก็เรียงลำดับในการขั้นตอนในการแก้ปัญหา พอโตขึ้นมาช่วงชั้นที่ 2 หรือว่าตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 เราก็อาจจะเริ่มให้เด็กให้ใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรม โดยที่โปรแกรมที่เด็กจะหัดเขียนเนี่ยก็อาจจะเป็นโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมที่โดยใช้ของเว็บ code.org ก็ได้ ซึ่งเขามีตัวกิจกรรม แล้วก็มีโปรแกรมให้เด็กลองเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งที่เรียกว่าเป็น block programming นะครับ หรือว่าอีกที่หนึ่งก็คือของ MIT ก็มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Scratch นะครับที่ให้เด็กสามารถที่จะเข้าไปเขียนโปรแกรมออกแบบสร้างตัวละครนะครับให้มันมีแอนิเมชันทำเกมต่างๆ เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์ด้วยตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นสำหรับช่วงชั้นที่ 2 หรือว่าป .4 ถึงป .6 นะครับ แต่พอโตขึ้นมาในระดับมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายนะครับ เราก็อาจจะให้เด็กทำกิจกรรมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อาจจะใช้พวก text programming อย่างเช่น Python หรือว่าอาจจะเป็นภาษา Java ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นภาษา C นะครับ ทีนี้พอถึงช่วงชั้นที่ 3เนี่ยมต้นแล้วก็มปลายเนี่ยเราก็อยากจะให้เด็กเริ่มทำโครงงานนะครับ โครงงานต่างๆเนี่ยอาจจะใช้เป็นโครงงานที่อยู่บนคอมพิวเตอร์อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าบางทีเราก็อาจจะใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์หรือที่เรียกว่าบอร์ดสมองกลฝังตัวนะครับ ให้เด็กเนี่ยมาหัดเขียนโปรแกรม แล้วก็บังคับให้อุปกรณ์ เครื่องมือที่เขาออกแบบทำโครงงานขึ้นมาเนี่ยทำงานตามโปรแกรมที่ตัวเองออกแบบมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการคิดเชิงคำนวณที่อยู่ในวิชาวิทยาการคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ coding ก็จะอยู่ในตรง part นี้แหละครับ ที่ให้เด็กได้รู้จักการเขียนโปรแกรมนะครับ เด็กที่เรียนจบวิชานี้ไปอาจจะไม่ได้เป็น software engineer กันทุกคนนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเด็กๆทุกคนก็รู้ว่าการเขียนโปรแกรมเป็นอย่างไร แล้วก็มีความเข้าใจ เพราะว่าตอนนี้เรื่องของ coding หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีมันเข้าไปอยู่ในทุกส่วนของการทำงานในอนาคตแล้วนะครับ เราเองก็ไม่อยากจะให้ประเทศไทยเราล้าหลังนะครับ แรงงานของประเทศไทยเราปกติเราเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยออกแบบมาให้มีการทำโครงงาน ให้มีการคิดการสร้างการเขียนโปรแกรมขึ้นมา ก็เพื่อหวังว่าเด็กไทยของเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับจากผู้ใช้เทคโนโลยีเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีขึ้นมาแทน นะครับ ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังไปนะครับ ก็คงจะมีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากครับ